นุสาสิริ เมืองไทยประกันชีวิต บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พันนีเจมส์ Snail 8 by สยามสเนล
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การประกวดนางสาวไทยในรอบตัดสินประจำปี 2559 นะครับ ช่วงเวลาต่อไปนี้เราจะไปสู่การได้รับทราบกันว่า ใครจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้าไปในรอบ 12 คนสุดท้ายครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ต้องบอกนะว่าการประกวดนี้นะคะ เราก็ต้องคัดเลือกน้องๆ 24 คนนะคะ เหลือ 12 คนแล้ว ซึ่งหน้าที่หนักนะคะ ก็ตกเป็นของท่านคณะกรรมการค่ะ และในปีนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขาอาชีพมาร่วมกันตัดสินด้วยค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ
และนี่จะเป็นเวลาที่เราจะได้แนะนำคณะกรรมการให้ท่านผู้มีเกียรติได้รู้จักกันล่ะครับ
ค่ะ ค่ะขออนุญาตนะคะ ท่านแรกค่ะ คุณหญิงณัฐิกาวัฒนเวคิน อังอุบลกุลค่ะ ท่านเป็นประธานสมาพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ
ท่านที่สองครับท่านเป็นอุปนายกสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับคุณจตุพลปุณโสนีครับ
ถัดมานะคะ หม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคนรัตกุลค่ะ
ถัดมาเป็นประธานกรรมการบริษัทชลาชนจำกัดครับดร.สมศักดิ์ชลาชน
ท่านถัดมานะคะ ท่านเป็นดีไซเนอร์ชั้นนำวงการแฟชั่นเมืองไทยค่ะ คุณมิลินยุวจรัสกุลค่ะ
และท่านต่อไปเป็นบรรณาธิการบริหารนิตยสารดิฉันครับคุณภัคคินีอโนมะสิริ
ถัดมานะคะ ผู้บริหารสถาบัน World Star Academy ค่ะ คุณแพมลิตาตเวทิกุลค่ะ
ต่อมาเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท First Class Entertainment คุณพิมพ์อับสรเทียมเสวตครับ
ค่ะและสุดท้ายนะคะ คุณนิสารัตน์นันทสิริค่ะ รักษาการผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมการผลิตละคร และบริหารนักแสดงสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ค่ะ
ขอขอบพระคุณครับเหล่านี้ก็คือผู้ที่จะทำหน้าที่หนักที่สุดในคืนนี้ส่วนพวกเราและท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านมีความสุขกันตลอดเวลาไม่ต้องเครียดไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมากนะครับรอเชียร์
ค่ะ ค่ะก็แค่ลุ้นก็เชียร์กันไป
ใช่แล้วครับ และก็ย้ำกันอีกทีนะครับ อย่างที่เรียนไว้ว่ารูปแบบพิเศษของปีนี้นั้น ผู้ผ่านเข้ารอบใน
ค่ะ
24 คนนั้น จะต้องแสดงศักยภาพของตัวเองผ่านด่าน challenge ต่างๆ ทั้งหมด 8 ด่านด้วยกัน จนมาถึงรอบตัดสินในคืนนี้ครับ
ค่ะก็ต้องบอกนะว่าตลอดระยะเวลามากกว่า 3 เดือนที่น้องๆอยู่ร่วมกันมานะคะดิฉันเชื่อว่านอกจากเขาจะได้ค้นพบศักยภาพใหม่ๆของตัวเองแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งคือมิตรภาพค่ะแน่นอนนะคะว่าได้ไปในที่ต่างๆด้วยกันร่วมปฏิบัติ challenge ต่างๆด้วยกันความเป็นเพื่อนเกิดขึ้นแน่นอนจากเวทีแห่งนี้ค่ะ
และสิ่งหนึ่งที่เราได้พบได้เกิดขึ้นระหว่างการทำงานก็คือว่าน้องๆหลายๆคนนะครับไม่รู้ว่าตัวเองมีศักยภาพด้านนี้ เราเก่งด้านนั้น เรามีความสามารถด้านนี้เมื่อได้รับการชี้แนะจากผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
ได้ร่วมกิจกรรม ศักยภาพต่างๆ ก็เปล่งออกมาทำให้เราได้เห็นว่าคงมีน้องๆอีกหลายคนจะเข้าสู่หลากหลายวงการ 8 รายการที่เราได้นำเสนอไปนะครับ
โอ้ จริงค่ะพี่เพราะว่าโบลิ่งดูการประกวดปีนี้นะคะต้องบอกเลยว่าโอ้โห reporter ก็ไปทำมานางแบบก็ได้ทำ action queen ก็ได้ทำไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ไปกันอีกคือทำกันหลากหลายมากแล้ว
ครับ
เราจะไม่มีโอกาสได้ทำอะไรมากมายขนาดนี้เลยถ้าเกิดไม่ได้มาผ่านเวทีการประกวดแห่งนี้ค่ะ
ใช่ครับนี่เป็นโอกาสอันดีจริงๆเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าหลายๆท่านที่ชมทางบ้านก็บอกโอ้โหปีนี้นางสาวไทยคัดเลือกกันหนักเหลือเกินเก็บตัวกันก็ยาวนานมากแบบนี้เนี่ยโหดไปหรือเปล่าน้องๆจะมีวันสบายๆได้พักกันบ้างหรือเปล่านะคะต้องบอกเลยแน่นอนค่ะวันนี้นะคะโบลิ่งมีภาพบรรยากาศนะคะเป็นวันพักผ่อนของน้องๆผู้เข้าประกวดนะคะพร้อมกับการอบรมเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งหน้าความสวยความงามมาฝากกันด้วยจะน่ารักสดใสขนาดไหนติดตามได้จาก
จะโหดไปไหม
VTR ต่อไปนี้ค่ะ
เอาล่ะครับ
โอ้
เป็นไงบ้างคะ
สวยงามจริงๆค่ะต้องบอกว่าบรรยากาศที่พักก็สวยน้องๆก็สวยด้วยเรียกว่าทั้งคนทั้งสถานที่สวยไม่แพ้กันเลยค่ะพี่ดู
ก็ได้เห็นว่าปฏิบัติภารกิจก็เต็มที่เวลาพักผ่อนก็น่ารักสดใสทีเดียวนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาสำคัญอีกช่วงหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเวลาที่เราจะได้มีการมอบรางวัลพิเศษกันแล้วครับ
ใช่ค่ะก็ต้องขอเชิญน้องๆนะคะตัวจริงตอนนี้อยู่บนเวทีครบแล้วนะคะทั้ง 24 ท่านนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเรามีรางวัลพิเศษทั้งหมด5รางวัลด้วยกันนะคะโดยก่อนหน้านี้ทางกองประกวดและผู้สนับสนุนได้จัดทำการมอบรางวัลไปก่อนหน้านี้แล้วจำนวน4รางวัลด้วยกันจะเป็นรางวัลอะไรและมีหมายเลขอะไรได้รับรางวัลบ้างขอเชิญรับชมค่ะ
มาแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลพิเศษทั้ง 4 ด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีด้วยอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ขอย้ำอีกทีครับ รางวัลทั้ง 4 นั้นมีนางงามมิตรภาพโดยบริษัทนุสาสิริจำกัดมหาชน รางวัลมิสไมล์โดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน Miss Beauty Skin โดยบริษัทสยามสเนลจำกัด และ Miss Intelligence โดย AJ DVD ครับ
ถูกต้องค่ะ แต่ว่านอกจาก 4 รางวัลที่ประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ขณะนี้จะมีอีกหนึ่งรางวัลที่เราจะประกาศพร้อมๆกันค่ะพี่ดู
ครับ
นั่นก็คือรางวัล Miss Popular Vote นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเราได้มีการเปิดรับการโหวตจากทั่วประเทศผ่าน 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็คือผ่านทาง SMS ส่วนอีกหนึ่งช่องทางค่ะ คือการโหวตผ่านทาง Facebook ของ Miss Thailand Official นะคะ แต่ว่าเราได้มีการปิดโหวตไปเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ
ครับแล้วก็เป็นเสียงโหวตที่ล้นหลามมากนะครับและตอนนี้เราจะมาดูผลกันนะครับ
ค่ะ
และหมายเลขที่ได้รับรางวัล Miss Popular Vote ได้แก่ หมายเลข MT 12 คุณธนพรศรีวิราช หรือคุณจุ๊บจิ๊บครับจากจังหวัดพะเยาครับ ได้รับเสียงโหวตจากมหาชนมากที่สุดครับ
ใช่ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และสำหรับรางวัล Miss Popular Vote ค่ะ รางวัลที่จะได้รับนะคะ เป็นโทรทัศน์ Ultron Indigo Series LED TV ขนาด 40 นิ้ว พร้อมสายสะพายจากบริษัทไทยฮาเบลอินดัสเทรียลจำกัด มูลค่า 11,000 บาทนะคะ และเงินสดมูลค่า 30,000 บาท จากบริษัท Index Creative Village จำกัดมหาชนค่ะ
ครับแล้วก็คุณเจี๊ยบละละนาก้องธรณินนะครับ มีนางสาวไทยรุ่นพี่ ก็จะกรุณามามอบสายสะพายให้เองเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คุณเจี๊ยบนะคะ ก็เป็นนางสาวไทยประจำปี 2549 นะคะ
ครับ สวยเหมือนเดิมแถมหล่อเพิ่มมาอีก
<laughs>
<laughs>
ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับยินดีด้วยครับ
ค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณเจี๊ยบด้วยนะคะขอบคุณครับ
ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว 5 รางวัลพิเศษค่ะ
ครับเรามาต่อกันเลยครับเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนรอคอยนะครับ
ก็ ค่ะ ใช่ค่ะ นั่นก็คือการประกาศผลนะคะ ผู้ผ่านเข้ารอบ 12 คนสุดท้ายค่ะ ซึ่งการประกาศผลในวันนี้นะคะ เราจะมีรูปแบบของ Fast Track เข้ามาด้วยค่ะ โดยใน 12 คนนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น Fast Track 2 คน
ค่ะ
ซึ่ง 2 คนแรกที่เราจะประกาศต่อไปนี้นะคะ จะเป็นผู้เข้าประกวดที่ได้รับคะแนนสะสมมากที่สุดจาก Reality ทั้งหมด 8 Challenge ด้วยกันค่ะ
Fast Track เข้ามาเลย 2 คนแรก
เข้ามาเลย 2 คนแรกค่ะ
และอีก 10 คนที่จะตามมาเพื่อให้ครบ 12 คนนะครับ จะตัดสินโดยใช้คะแนน Reality มารวมกับคะแนนจากคณะกรรมการในค่ำคืนนี้นะครับก็จะได้10คนรวมเป็น12คนครับ
ถูกต้องค่ะ ถ้างั้นดิฉันขออนุญาตเริ่มจาก Fast Track 2 คนแรกก่อนเลยนะคะ สำหรับผู้ผ่านเข้ารอบ Fast Track คนแรกได้แก่ หมายเลข MT19 ค่ะ น้องศศิศิระประภาช่อดอกไม้ค่ะ
ถือว่าเป็นผู้ทำคะแนนดีที่สุด2คนแรกนะครับในการผ่าน
ใช่ค่ะ
การ challenge ทั้ง8ที่ด้วยกัน8รายการด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ คนที่ 2 กันเลยนะคะ ผู้ผ่านเข้ารอบแบบ Fast Track คนที่ 2 ได้แก่หมายเลข MT 07 ค่ะ น้องไหมแพรพัทรานิตคำกำพุทธค่ะ
2คนแล้วนะครับที่ผ่าน Fast Track เข้ามาทำกิจกรรมได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียวต่อไปนี้เป็นอีก10คนและ10คนนี้จะรวมเป็น12คนสุดท้ายที่จะผ่านเข้าไปชิงมงกุฎนางสาวไทยประจำปีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
และ10คนสุดท้ายมีดังต่อไปนี้ครับเริ่มจากหมายเลข MT04 ครับคุณกุลทิตาชาติสมบูรณ์ชัย น้องแพร
ถัดมานะคะ
ถัดมาครับ
MT 06 นะคะ น้องจูนค่ะ นางสาวณัฐวลันพงบุญค่ะ
โอเค และถัดมาครับ หมายเลข MT09 สุปภาดาภูริพงศ์ครับน้องสายไหมครับ
ถัดมานะคะ หมายเลข MT10 นะคะ น้องพิงค์ค่ะ นางสาวกมลวรรณสตรัตน์พยูนค่ะ
และถัดมาครับ MT12 คุณธนพรศรีวิราชน้องจุ๊บจิ๊บครับ
ถัดมาค่ะ หมายเลข MT14 ค่ะ นางสาววรันพรพงช่วยหรือว่าน้องมีนค่ะ
และต่อไปเป็น MT16 คุณปิ่นทิพย์อรชรครับ น้องขวัญ
ถัดมาเลยนะคะ MT 20 ค่ะ นางสาวชินารดีอุ่นทศรีหรือว่าน้องเพลงค่ะ
เหลือจุดยืนอยู่2จุด เหลือที่ยืนอยู่2คน1ใน2คือ MT21 วรลักษณ์ใจจาน้องจอยครับ
คนสุดท้ายแล้วนะคะ ผู้ผ่านเข้ารอบนางสาวไทย 12 คนสุดท้าย เป็นคนสุดท้ายได้แก่ หมายเลข MT 23 ค่ะ นางสาวหทัยาวรเดชกุลวัฒน์ค่ะ หรือว่าน้องเม็ดพลอยค่ะ
ได้เห็นครบถ้วนไปแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่คือ 12 ผู้เข้ารอบผู้ประกวด 12 คนสุดท้ายของการประกวดนางสาวไทยประจำปี 2559 หนึ่งใน
ค่ะ
12 คนนี้จะเป็นผู้ครองมงกุฎนางสาวไทยประจำปีนี้ พักสักครู่แล้วมาดูกันครับ
ค่ะ